หุ้นเด่นประจำวันที่ 24 มิถุนายนนะวันนี้เราเลือกตัว BDMS มาแนะนำกันก็เป็นกลุ่มโรงพยาบาลนะเพราะว่าเราเกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วจริงๆย้ำไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะว่า กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยจะมีแนวโน้มกำไรไตรมาสที่2เนี่ยที่แข็งแรงสวนทาง domestic play อื่นๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าในช่วงที่ตลาดมีการปรับลงมาจากระดับ 1,600 กว่าจุดเนี่ยกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยเป็น sector ที่แข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับ
มาก
ค่อนข้าง มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าในระยะนี้ที่ตลาดมีการพักตัวมีแรงขายจากต่างชาติหรือว่าสถาบันเนี่ยผมเชื่อว่ากลุ่มโรงพยาบาลจะยังเป็นกลุ่มที่ สามารถให้ return นะครับที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ อย่างที่เราเกริ่นไปในช่วงต้นรายการแล้วว่าถ้าเกิดว่า เราโชคร้ายคือมีโควิดระบาดอย่างต่อเนื่องเนี่ย โรงพยาบาลก็จะยังมีรายได้ที่เกี่ยวเนื่องจากโควิดไม่ว่าจะเป็นการตรวจเชื้อหรือว่ารักษาที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเดือนมิถุนาหรือว่าอาจจะต่อเนื่องไปยังไตรมาสที่3นะครับหรือถ้าในทางที่ดีเราคุมโควิดได้ดีเนี่ยรายได้ในส่วนโควิดอาจจะหายไปแต่ว่าเศรษฐกิจภาพรวมดีขึ้นเราเปิดประเทศได้นะครับผู้ป่วยต่างชาติสามารถเข้ามาได้ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าโรงพยาบาลเนี่ยไม่ว่าจะออกมุมไหนเนี่ยมีความน่าสนใจทั้งหมดนะแล้วก็ในช่วงปลายไตรมาสที่3เนี่ยก็จะมีเรื่องของวัคซีนทางเลือกเข้ามาตัวโมเดอร์นานะครับ คือถ้าข่าวตามที่มีการประกาศอาจจะเป็นช่วงเดือนตุลานะแต่ผมคิดว่า มันมีโอกาสที่อาจจะเป็นเร็วกว่านั้นสักหน่อยอาจจะเป็นสักกันยาได้เพราะว่าจริงๆในช่วงนี้เราก็จะเห็นข่าวแล้วว่ามีหลายโรงพยาบาลที่เหมือนให้ชำระเงิน ค่าจองวัคซีนโมเดอร์นาแล้วนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ถ้ามาได้ทันปลายไตรมาส3เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ จะเรียกว่าเป็นวัคซีนทางเลือกจริงๆเพราะว่ามันก็อาจจะทำให้หลายท่านเนี่ยอาจจะตัดสินใจว่าโอเคงั้นรอนะเดี๋ยวรอโมเดอร์นาแต่ถ้ามันมา late มากๆเนี่ย อาจจะรอกันไม่ไหวนะแล้วก็
อืม
ต้องไปฉีดตัวอื่นก่อนแทนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเข้ามาในช่วงปลายไตรมาส3ได้แล้วก็ถ้าดูโมเมนตัมกำไรเนี่ยปีนี้อาจจะยังเห็นการฟื้นตัวที่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับเราคาดกำไรเนี่ยโต 6% แต่ปีหน้าที่จะเป็นปีปกติที่เราจะเปิดประเทศกันแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่ากำไรของ BDMS เนี่ยจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดมากนะครับ 53% year on year แล้วก็ในแง่ของราคาเป้าหมายนะที่เราให้ไว้เนี่ยFSSIA ให้ไว้เป้าปีหน้าอยู่ที่ 28 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มี upside อีกพอสมควรนะครับเทียบกับราคาหุ้นปัจจุบันนะครับซึ่งอยู่ที่ 22.80 บาท นะฮะเราเลยยังแนะนำซื้อแล้วก็เลือกเป็นหุ้นเด่นวันนี้รวมถึง BDMS เนี่ยเป็นหุ้นเด่นในช่วงครึ่งปีหลังของเราด้วยนะครับที่เราเลือกมาแล้วก็หยิบมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยเป็น1ใน10ตัว แล้วก็ถ้าดูกราฟนะครับเราจะเห็นว่า ในช่วง 2 สัปดาห์ล่าสุดเนี่ย ราคาหุ้น BDMS เนี่ยต้องบอกว่าเป็นลักษณะของการไซด์เวย์นะครับยังสามารถยืนเหนือระดับบริเวณแถว 22.5 บาทได้ซึ่งถ้าเทียบกับ Set Index เนี่ยเราจะเห็นว่าตัว Set เนี่ย ปักหัวลงค่อนข้างชัดเจน แต่ BDMS ซึ่งเป็นหุ้นใน Set 50 ด้วยนะฮะต่างชาติมีการขายกองทุนมีการขายแต่ราคาหุ้นเนี่ยแข็งแกร่งกว่านะดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าโมเมนตัมในช่วงนี้เนี่ยจะยังดีต่อเนื่องนะครับเลยเลือกมาเป็นหุ้นเด่นประจำวันนี้นะฮะราคาเป้าหมายย้ำอีกทีหนึ่งอยู่ที่28 บาทนะครับแนวรับอยู่ที่ 22.5 ส่วนแนวต้านระยะสั้นเนี่ยอยู่ที่โซนบริเวณ 23 จนถึง 23.5 นะครับก็หยิบมาฝากสำหรับวันนี้นะฮะสามารถแคปหน้าจอเก็บไว้แล้วก็แจกจ่ายกันในไลน์ได้เลยนะหุ้นเด่นของเราวันนี้ BDMS นะครับ